จากตอนที่แล้วนะครับที่เราได้เรียนรู้ถึงเครื่องมือสำคัญในการวางแผนการเงินนะครับว่าหลักๆเนี่ยก็คือเรื่องของมูลค่าเงินตามเวลากับงบการเงินนะครับและวิดีโอตอนที่แล้วเราเจาะลึกมูลค่าเงินตามเวลาไปแล้วมาในวิดีโอตอนนี้นะครับเราจะมาเจาะกันที่เรื่องของงบการเงินนะครับโดยงบแรกที่อยากพาไปรู้จักนะครับก็คืองบดุลส่วนบุคคลหรือ Personal Balance Sheet นะครับ ในช่องของเรานะครับเรามีสอนถึงเรื่องการเงินธุรกิจกันไปแล้วนะครับ การเงินธุรกิจเนี่ยก็มีงบดุลของธุรกิจใช่ไหมครับก็คือ สินทรัพย์นะครับก็มาจากหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของนะครับก็คือก่อนหนี้เท่าไหร่ใช้เงินเจ้าของเท่าไหร่เพื่อมาสร้างสินทรัพย์นะครับ ทีนี้ในส่วนของงบดุลส่วนบุคคลนะครับงบดุลส่วนบุคคลเนี่ย ก็ประยุกต์ใช้คล้ายๆกันนะครับมันก็เป็นตัวบอกว่า ฐานะการเงินของเราเนี่ยเป็นอย่างไร ครับวันนี้เรามีสินทรัพย์เท่าไหร่มีหนี้สินเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าเราเอาสินทรัพย์ ลบกับหนี้สินนะครับเราก็จะ เราเอาสินทรัพย์ลบหนี้สินนะฮะเราก็จะได้ความมั่งคั่งสุทธิหรือว่า net worth ของเรานะครับ ซึ่ง ถ้าเราอยากจะรู้ว่าฐานะการเงินของเราเป็นยังไงนะครับมันเช็คได้จากความมั่งคั่งสุทธินะครับก็คือการเอาสินทรัพย์ลบหนี้สินนี่นั่นเองนะครับออกมาเป็น net worth นะครับ คราวนี้ลองรู้จักประเภทของทรัพย์สินหนี้สินกันสักนิดหนึ่งนะครับก็ ถ้าเป็นใน ส่วนของ personal เนี่ยนะครับตัวทรัพย์สินหนี้สินเนี่ยจะมีความเข้าใจง่ายกว่าบริษัทค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าโดยหลักการก็ก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับก็คือเราแบ่งฝั่งซ้ายนะฮะออกเป็นสินทรัพย์นะครับ แล้วก็ฝั่งขวานะฮะเป็นหนี้สินนะครับ แล้วก็เป็นส่วนของความมั่งคั่งสุทธินะฮะหรือว่าส่วนของเจ้าของนะส่วนที่เป็นของเรานะครับ สินทรัพย์เนี่ยเราแบ่งด้วยกันสามหมวดนะฮะหมวดที่หนึ่งคือสินทรัพย์สภาพคล่องนะครับ หมวดที่สองคือสินทรัพย์ใช้ส่วนตัว และหมวดที่สามนะครับก็คือสินทรัพย์ลงทุนนะฮะหรือว่ามันเป็นตัวที่เอาไว้สร้างเงินนั่นเองนะฮะ ทีนี้สินทรัพย์สภาพคล่องคืออะไรนะครับก็คือพวก เป็น liquidity ของเรานะเราอาจจะ เป็นแบบการเก็บเงินไว้ในเงินฝากไว้ในพวกกองทุนรวมตลาดเงินนะฮะ Money Market Fund นะฮะที่เป็นกองทุนรวมที่แบบฝากเงินแทนเรา ซื้อพวกตั๋วเงินพวกตราสารระยะสั้นนะครับหรือว่าอาจจะเป็นพวก short term fixed income ก็ได้นะฮะกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะสั้นก็ได้หลักๆมันสินทรัพย์สภาพคล่องเนี่ยคือที่ที่เราเก็บไว้นะครับเพื่อ เป็น เงินสำรองฉุกเฉินเป็นเงินใช้จ่ายชีวิตประจำวันนะครับ สินทรัพย์ใช้ส่วนตัวมีอะไรบ้างนะครับจริงๆหลักๆคนเราสินทรัพย์ใช้ส่วนตัวนะฮะก็จะเป็นเรื่องของรถและก็บ้านนะฮะที่เราอยู่อาศัยเองนะฮะหรือบางคนก็อาจจะอยู่เป็นคอนโดนะครับ ในส่วนของสินทรัพย์ลงทุนนะครับ ก็เรื่องของพอร์ตกองทุนรวม พอร์ตหุ้นทองคำนะครับเนี่ยก็เป็นตัวอย่างสินทรัพย์ลงทุนนะสินทรัพย์ที่ใช้สร้างเงิน อสังหาริมทรัพย์ให้เช่านะครับ ก็จัดเป็นสินทรัพย์ลงทุนที่เราเอามาบันทึกไว้นะหรือว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพบริษัทนะครับ Provident Fund นะครับที่มีทั้งส่วนที่เป็นของ นายจ้างนะครับ แล้วก็ลูกจ้างนะครับ ก็เป็นส่วนที่เราก็เอามา บันทึกไว้นะฮะนี่ก็คือสินทรัพย์นะฮะ list ไว้นะฮะเป็นส่วนที่เป็นสร้างเงิน ในขณะที่หนี้สินนะครับหนี้สินมีอะไรนะฮะมันก็จะแบ่งออกเป็นสองหมวดนะครับ ก็คือหนี้สินระยะสั้น กับหนี้สินระยะยาวนะครับหนี้สินระยะสั้นเนี่ย ก็คือ หนี้ที่มันครบกำหนดจะจ่ายในอีกไม่เกินหนึ่งปี นะครับพวก บัตรเครดิตต่างๆ หรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลอะไรที่เราแบบทำผ่อนไว้นะฮะเนี่ยมีกำหนดชำระนะฮะไม่เกินหนึ่งปี ส่วนหนี้สินระยะยาวเนี่ยก็จะ keyword ของมันก็คือมีมีกำหนดชำระมากกว่าหนึ่งปีนะเราผ่อนชำระมากกว่าหนึ่งปี ส่วนใหญ่ก็เป็นหนี้รถหนี้บ้านนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเรา sum total ทั้งหมดนะครับของ asset เรานะฮะอ่ะ เราก็เอามาหักลบกับ total ทั้งหมดของ ของหนี้เรานะฮะ เราก็จะได้สิ่งที่เรียกว่าความมั่งคั่งสุทธิออกมานะครับ หรือว่า net worth ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือความมั่งคั่งสุทธิ ซึ่งก็จะบอกได้ว่าบุคคลมีฐานะเป็นอย่างไรนะครับ คือบางทีเวลาจะดูว่าใครมีสุขภาพการเงินเอ่อเอ่อเรียกว่าใครมีฐานะการเงินดีไม่ดีจริงๆไม่ได้ดูแค่ว่า เขาอยู่บ้านแบบไหนเขาขับรถอะไรนะครับ จริงๆมันต้องกางงบดุลออกมาดูนะฮะต้องดูเข้าไปให้ถึงว่าสินทรัพย์มีอะไรบ้างนะฮะ list ตามหมวดนี้เลยนะฮะหนึ่ง สอง สามตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปดูว่าหนี้สินมีอะไรนะฮะหนี้สินระยะสั้นมีอะไรหนี้สินระยะยาวมีอะไรนะฮะเข้าไปเช็คตามนี้เลย นะครับซึ่งเวลาที่ถ้าเราสำรวจตัวเองนะครับ แล้วเราพบว่าเฮ้ยของเราเนี่ย list ออกมาแล้วสินทรัพย์มันค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะสินทรัพย์นะฮะ ลบดีกว่านะฮะ สินทรัพย์นะฮะขอชี้เอาสินทรัพย์เนี่ยค่อนข้างมี รวมแล้วเนี่ยนะฮะมีสินทรัพย์เยอะเลยทั้งสภาพคล่องทั้ง ส่วนตัวทั้งพอร์ตลงทุนนะฮะส่วนหนี้สินเนี่ยน้อยกว่ามากนะครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะมันบอกว่าเรามีความมั่งคั่งสูงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรา list ออกมานะครับแล้วเฮ้ย นะฮะมันหนี้สินเนี่ยมันเยอะกว่าทรัพย์สินที่เรามีนะครับแบบนี้ก็ต้องปรับนะฮะต้องค่อยๆสร้างความมั่งคั่งกันไป นะครับซึ่งทำอย่างไรล่ะ การเพิ่มความมั่งคั่งสุทธิหรือการเพิ่ม net worth ทำอย่างไรได้บ้างนะครับข้อแรกก็ ต้องออมเงินสม่ำเสมอครับเวลาที่เราออมเงินเนี่ยนะครับเมื่อกี้เราพูดคุยกันไปนะฮะว่า พอเราพูดถึงสินทรัพย์นะฮะ ที่เป็นฝั่งซ้ายนะฮะและฝั่งขวาเป็นหนี้ใช่ไหมครับ สินทรัพย์เนี่ยมันมีส่วนที่เป็นสภาพคล่อง ส่วนที่เป็นเอาไว้ลงทุน ส่วนที่เป็นของใช้ส่วนตัวนะครับ ถ้าเราออมเงินสม่ำเสมอไม่ว่าเราจะออมในเก็บมาอยู่ในสภาพคล่องตรงนี้หรือเก็บมาลงทุนตรงนี้มันก็จะทำให้สินทรัพย์เราเพิ่มขึ้นนะเราเพิ่มขนาดสินทรัพย์นะก็ช่วยให้ความมั่งคั่งสุทธิเพิ่มขึ้นได้ นะครับต้องพยายามเพิ่มสัดส่วนสินทรัพย์เพื่อการลงทุนนะครับก็คือตรงนี้นี่เองนะฮะเพิ่มสัดส่วนสินทรัพย์เพื่อการลงทุน บริหารรายได้ให้มากกว่าค่าใช้จ่ายอยู่เสมอนะครับมันก็จะทำให้เรามีเงินออมนั่นเองนะฮะถ้าเรามีรายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายนะฮะเราก็มีเงินมาออมนะครับ ชำระหนี้สินให้หมดและไม่ควรก่อหนี้เพิ่มขึ้นหากไม่จำเป็นนะครับก็คือหนี้เมื่อกี้ที่บอกว่าเรามีเรามีหนี้สั้น นะครับแล้วก็มีหนี้ยาว นะครับก็พยายามรีบเอ่อโปะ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 หนี้ยาวนะฮะให้มันหมดไปนะครับแล้วก็ผ่อนหนี้สั้นนะฮะค่อยๆจ่ายให้มันหมดไปนะครับก็จะทำให้หนี้สินเราลดลงและความมั่งคั่งสุทธิเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ในวิดีโอตอนนี้ก็พามารู้จักเครื่องมือ เรื่องของงบดุลนะฮะบันทึกทรัพย์สินหนี้สินประมาณนี้นะครับซึ่งผมขออลอง เปิด Excel ขึ้นมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับอันนี้ก็เป็น ภาพตัวอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้เลยนะเรามีสินทรัพย์สภาพคล่อง สินทรัพย์ลงทุนนะฮะแล้วก็สินทรัพย์ใช้ส่วนตัวนะครับ ผิดนิดนึง นะครับก็ลองดูนะแล้วก็มีหนี้สินสั้นหนี้สินยาวผมลองบันทึกให้ดูนะครับสมมุติว่าสินทรัพย์สภาพคล่องนะสมมุติผมมีเงินสำรองฉุกเฉินอยู่ประมาณสัก สามแสนนะครับนะเก็บไว้ในกองทุนรวมตลาดเงินนะครับ มีพอร์ตลงทุนกองทุนรวมมีติดติดไว้อยู่ สองแสนนะครับพอร์ตหุ้นมีประมาณแสนหนึ่งนะครับ อสังหาริมทรัพย์ให้เช่าผมไม่มีนะครับจริงๆอะไรไม่มีก็ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ กองทุนพวก แอล ที เอฟ เอส เอส เอฟ อะไรพวกนี้นะครับผมไม่มีนะครับ อาร์ เอ็ม เอฟ สมมติมีพอร์ตเกษียณอยู่ประมาณล้านหนึ่งนะฮะ อันนี้มันสิบล้านเข้าไปแล้ว เอาแค่ล้านหนึ่งพอนะครับ Provident Fund นะฮะรวมเบ็ดเสร็จของเรากับนายจ้างรวมๆกันอยู่มีประมาณ สี่แสนนะครับอื่นๆอะไรไม่มีนะครับ บ้านที่อยู่อาศัยตีว่ามูลค่าสักสัก สามล้านนะครับ มีรถที่ใช้อยู่มูลค่าสัก สามแสนนะครับเนี่ยอันนี้อันนี้คือการ list สินทรัพย์เราออกมานะห้าล้านสามนะสินทรัพย์เราปรากฏว่าหนี้นะครับหนี้ก็สมมุติว่าผมมีค้างหนี้บัตรเครดิตอยู่สักหมื่นหนึ่งนะครับที่เดี๋ยวต้องจ่าย นะหนี้บ้านตอนนี้บ้านตีมูลค่าสามล้านแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นหนี้ติดค้างเขาอยู่ประมาณสองล้านเจ็ดนะฮะ อ่านะครับหนี้รถก็ยังติดเป็นหนี้อยู่เหมือนกันนะครับสมมติตีว่าติดเป็นหนี้อยู่สัก สองแสนห้าหมื่น นะครับ แบบนี้นะฮะก็รวมหนี้ของผมเนี่ยประมาณ สองจุดเก้าหก นะ สองล้านเก้าแสนหกหมื่น ส่วนสินทรัพย์มีห้าล้านสามนะครับพอจับลบกันนะฮะลองดูนะฮะก็คือเอาเนี่ยทรัพย์สินลบหนี้สินนะฮะก็ได้เป็น net worth หรือความมั่งคั่งสุทธิของผมเนี่ยสองล้านสามแสนสี่หมื่นนั่นเองนะครับซึ่งในที่นี้เราวิเคราะห์เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะฮะคือจาก ภาพรวมเนี่ยนะครับก็คือลองดูนะฮะเนี่ยผม เอาตัว แต่ละ item นะครับหารด้วย total นะครับซึ่งมันก็จะบ่งบอกได้ว่าเรา สินทรัพย์สภาพคล่องคิดเป็น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับสินทรัพย์ลงทุนคิดเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ส่วนตัวเป็น หกสิบสอง นะครับ ในขณะที่ หนี้สินนะครับก็บอกภาพได้เหมือนกันนะครับก็ลองดูนะครับก็ถ้าดูเอาหนี้สินนะหารกับสินทรัพย์รวมนะครับจากสินทรัพย์ที่มีเนี่ยเป็นหนี้สินระยะยาวไป ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือตรงนี้นะครับแล้วก็ในสินทรัพย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น net worth ของเราอยู่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นภาพ ในการ เช็คนะครับว่าฐานะเราเป็นยังไงนะครับดูทรัพย์สินหนี้สิน ก็สำหรับใครที่เป็นครอบครัวก็แนะนำว่าให้ทำสองคนนะครับอย่างอันนี้เรากรอกของคนคนเดียวใช่ไหมครับถ้าเป็นครอบครัวจริงๆเนี่ยเรากรอกของเรานะฮะแผ่นหนึ่งแล้วเราก็ไปกรอกของคู่ของเราอีกแผ่นหนึ่งหรือเราจะกรอกหน้าเดียวกันเลยก็ได้ครับก็จะเป็นลักษณะนี้โอ้ย กดผิดนะฮะเรากรอกหน้าเดียวกันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ยเราก็ สินทรัพย์สภาพคล่องอันนี้ของเรานะอันนี้ของคู่เรานะครับแล้วเราก็ จับรวมกันได้นะครับก็ลองดูนะครับอันนี้ก็เป็น ภาพ นะครับการบันทึกงบดุลนั่นเองนะครับ ก็วิดีโอตอนนี้ก็น่าจะฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ